สวัสดีครับ สมาชิกช่อง @KE นะครับ ก่อนอื่นมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณรับชมด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยนะครับ แต้ม 110 ครับ อันนี้ งวดนี้แอดทำใหม่นะครับงวดเก่ามันหลุดนะฮะ วันที่ 17 เดือน 1 66 นะครับ ได้ 215086 ครับ หวยออก 519 นะครับ แต้ม 110 ได้ 6 นะฮะ เข้านะครับ ต่อไปแต้ม 110 งวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 66 ได้เลข 659420 เดี๋ยวแอดมา ดูทางเดินของสูตรนะฮะ แอดจะอธิบายทางเดินของสูตรแต้ม 110 นะครับ งวดแรก928 982753 ออก 012 งวดนี้ไม่เข้านะครับงวดแรก 659420 หวยออก 196 เข้าแต้ม 0 นะฮะ 760531 หวยออก 807 เข้าอันนี้งวดนี้ไม่เข้านะฮะ 982753 หวยออก 417 แต้ม 8แต้ม 5 นะครับขอโทษทีเขียนผิด 104975 หวยออก 405 แต้ม 4 093864 หวยออก 594 แต้ม 4 760531 หวยออก 583 แต้ม 3 นะครับ งวดต่อมา 659420 ออก 332 แต้ม 6 นะฮะแต้ม 110 437208 หวยออก 703 แต้ม 7 982753หวยออก669แต้ม2เข้านะครับ326197หวยออก106แต้ม1 871642ออก106แต้ม1 659420ออก789แต้ม5 871642นะครับหวยออก805แต้ม8 982753หวยออก093แต้ม9 093864หวยออก196แต้ม0 2งวดที่แล้วนะครับ215086หวยออก519แต้ม6งวดที่แล้วเริ่มแล้วฮะเป็นงวดแรก งวดนี้659420เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่อไหม ใครอยากได้ ภาพนะฮะแคปเอานะครับ แคปเอานะครับแต้ม110นะครับ วันที่1เดือน2 66นะฮะ งวดนี้นะครับ659420ดูว่าเลขไหนจะมานะครับ สูตรแอดทำเองหมดนะฮะไม่ได้ลอกใครมานะครับ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเลยครับขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ